สบายดีมีสุขพี่น้องปองป่ายสุขขุดสุขคนนะครับตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนเนาะครับพี่น้องวันนี้บ่าวแอ๊กก็จะพาพี่พาน้องมาลกกาซอยกันพี่น้องโอ้โหสุดโต่งตรงนี้จะคือบ้านอ่ามูลอ้นใหญ่ตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเฮาเนาะพี่น้องตามบ่าวแอดมา บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ยังบ่บ่ทันแล้วครับเนี่ยคนไทยกับไถใช้รถไถนาเดินตามเลยพี่น้องเบิ่งแน่นี่สุดยอดกำลังเขียวกำลังงามตรงนี้เพิ่นจะโบเฮ็ดนาวหยอดหน้าว่านเพื่อจะดำเอานะครับพี่น้องเบิ่งในคนยาย เบิ่งแน่ อ่า พอจะขึ้นมาจากที่นี่แล้วก็อ่าบัดนี้เพิ่นก็สิมา ตัดหางกาได้ไหมใช้ใบเคียวนะครับบัดนี้ มันบ่พอเนาะครับวันนี้เพิ่นก็จะเอา เหมาบ่แม่หรือว่าอย่างไร
เออเหมา
มัดละ
มัดละห้าบาท
มัดละห้าบาทเด้อพี่น้องบ้องไปเดี๋ยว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 บ่าวแอดกันลงไปลุยอ่าถอนกล้าเหมือนกันเนาะครับเนาะ เมืองบรรยากาศอีสานบ้านเฮาอู้ท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาเถียงนาน้อยพี่น้องอ่อนซอนนครพนมของเฮาอีกหลายโอ้โหสุดโต่งมากๆเลยนะพี่น้อง รอฟ้ารอฝนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์จังหวัดนครพนมของเฮาเนาะ อืม อันนี้รถไถนาเดินตามเลยพี่น้อง เฮ็ดงานกะเก่งดำหน้ากะเก่งกรีดยางกะเก่งเนาะครับพี่น้องหาอยู่หากินโอ้โห บ้าน มูลอ้นของเราเนาะอืมเบิ่งแน่นี่ สุดยอดอืมคุณยายเนี่ยก็สุดยอดเดี๋ยวบ่อยู่บ่ได้เศร้านี่หาเงินอย่างเดียวเนี่ยปีที่แล้วมาเจอโคจรมาเจอกันอีกแล้วยายเนี่ยโอ้ยแข็งแรงแข็งแรงมากๆเลยเนาะพี่น้อง สุดยอดมากๆเลย เนี่ย รายได้งานตั้งแต่ปีก่อนนะไปทุกที่ ทั้งดำ อ่าทั้งไอ้ลกกา เงินจะไปไหนเสียเปิดเราเนี่ยสุดยอดมากๆวันนี้ได้ตังค์เยอะเลยวันนี้จะเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ บ่าวเอสก็มาทันพอดี สุดยอด โอ้ยายเนี่ย นี่คือชีวิตชาวนาของเราเนาะครับหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของแท้แน่นอนเลยพี่น้องกับบรรยากาศยามแลงของคุณยาย เนี่ย กองก้นขึ้นฟ้าเอาหน้าลงดินของแท้เด้อพี่น้อง ลกกา ยอดมาใกล้ๆเนี่ยใกล้มือผมเนี่ย เนี่ย เนี่ย ขาลกกาพี่น้อง ให้เตะกะเตะ สุดยอดนะพี่น้อง ลกกา มาพี่น้องมาถอนกล้าด้วยกันวันนี้สุดยอดมากๆเลยเนี่ย เนี่ย แล้วคนน่ะเตะกับเตะ มัดละห้าบาทเลยพี่น้อง เบิ่งในคุณยายเพิ่นมาเอาเงินนะ เนี่ยเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงาม งัดเพิ่นไปเบิ่งกันยายนั้นผมเด้อ ยอด สุดยอดบ้านหมุนอ้นอีกแล้วครับ เพื่อนที่เพิ่นไถลงมาเรียบร้อยแล้วกะเพิ่นจะมาใหญ่กาไว้ได้พี่น้อง อืมก็เนี่ยสักพักหนึ่งเพิ่นก็ดำเลย ขยันเนาะครับ อืมกลางคืนก็กรีดยางกลางเว้นก็ลงมาไถนาดำนาช่วงนี้ก็คือเราต้อง ขยันเนาะครับพี่น้องเพื่อ อยู่รอดเนาะครับเนาะของคนอีสานบ้านเฮาเนาะเนี่ย เฮาเนี่ยบรรยากาศโอ้ยดีหลายเบิ่งเสียงกบเสียงเขียดฮ้องพี่น้อง คักหลายเนาะ
หลังจากอ่า ถอนกล้าเรียบร้อยเราก็จะเอากล้ามายายเนาะครับเนาะค่ะคนดำก็ดำเนาะพี่น้องโอ้โฮรวมแรงรวมใจของพี่น้องชาวบ้านเฮาเนาะครับวันนี้ก็เพิ่นก็บ่ได้จ้างหลายเนาะจ้างประมาณหว่างสิบคนเพิ่นว่าแล้วก็มาตางแรงช่วยแหน่เนาะครับพี่น้องข้างบ้านของบ่าวแอ๊ดนาของเพิ่นครับเพิ่นขนมาเนาะครับเนาะอ่าเบิ่งบรรยากาศของอีสานบ้านเฮาโอ้โฮ เนาะมาฝากพี่ฝากน้องสุดยอดสุดโต่งอีหลีเนาะครับพี่น้องไทดำก็ดำอ่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินของแท้เนาะครับกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮา ยามมื้อแลงเนาะครับเนาะสุดยอดสุดโต่งอีหลีเนาะครับเนาะ อืมบรรยากาศน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ก็คือบ้านมูลอ้นใหญ่ตำบลคำพีอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมของเราเนาะครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮายามไร่ยามนาต่างคนต่าง ไปไร่ไปนาของเจ้าของเนาะครับกลางคืนก็พากันกรีดยางกลางวันก็จะมาดำนงดำนาบางคนก็มีเวล่องเวลาก็มาลัก รับจ้างเนาะครับดำไร่ดำนาเนาะครับเนาะสร้างเสริมรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามให้แก่ครอบครัวในช่วงระยะสั้นๆเนาะครับเนาะแต่ก็มีความสุขได้ไปช่วย กันดำไร่ดำนาต่างช่วยเพิ่นว่าเนาะครับเนาะอ่า ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแต่ละปีแต่ละปีก็เป็นโคจรแบบนี้ของชีวิตของคนอีสานบ้านเราเนาะพี่น้องสุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะเบิ่งนะคุณยายเพิ่นก็โอ้โฮเนาะครับเนาะอ่าเคลียร์ๆๆๆๆแล้วก็อ่าจับเป็น สามสี่ ต้นเนาะครับเนาะก็ปักลงใบในตมเนาะครับเนาะทำให้ข้าวของเราก็งามพี่น้อยสักพักหนึ่งเราก็จะมาดูว่าอ่าเย็นๆเนาะครับกลัวมันมีหอกมีหอยเชอโลกเชอรี่มากินต้นขอกต้นข้าวบ่เนาะครับเนี่ยก็คือวิถีชีวิตของคนอีสานบ่าวแอ๊ดก็เอาเอามาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องเนาะครับเนาะอ่าให้ระลึกนึกถึงเนาะครับเนาะว่าเรากินข้าวแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดกินถิ้มกินขว้างพี่น้องเอ๊ยกว่าจะได้เนาะครับเนาะอ่าแต่ละขั้นตรงแต่ละขั้นตอนเนาะครับบัดนี้เอ่อก็พามาเบิ่งเรียบร้อยเนาะครับ
บ่าวแอดก็พามาลกกงลกกาเรียบร้อยบ่าวแอดจะขออำลาพาจากคนเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปบุญยูสู้คำรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนาะครับเนาะสุขุสุคนเด้อเป็นกำลังอกกำลังใจให้ชาวไร่ชาวนาของเฮาให้อ่าได้ผลผลิตดีๆน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เนาะครับไปแล้วเด้อฮักหลายแพงหลายพี่น้องไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม